ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยวันลุมพินี 126 ในวันศุกร์ที่ 26 นะครับท่านผู้ชมใน 19:30 น.นะครับคู่เอกนำรายการก็จะมี คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับก็จะเป็นอิริยาสเอนาฮาชิปะทะกับนาบิลอานานรองลงมาก็จะเป็นชาโดสิงห์มาวินปะทะกับหลิวเมิ่งหยางนะครับรองลงมาก็จะเป็น เมืองไทย PK นะปะทะกับแอนต้าคาเซมแล้วก็รองลงมาคู่ที่ 9 เสกสรรเอาขวัญเมืองปะทะเสือแบ็คทอผ่าน 49 นะครับและคู่ที่ 8นะจะเป็น อาเลซิโอปาลาทิสตาปะทะกับปตทอภิชาติฟาร์มนะครับ รองลงมาก็จะเป็นรีแมตช์นะครับยอดเหล็กเพชรปะทะกับป้อมเพชรนะครับไฟล่าสุดก็สูสีกันมากนะครับ รองลงมาก็จะเป็น 3A นะครับไก่ย่า5ดาวปะทะกับตุยลินทัสนะครับจากเมียนมาแล้วก็แสงอาทิตย์นะครับปะทะกับอาลี รองลงมาก็จะเป็น คุณนะครับปะทะกับยูนิต และตอนนี้ก็ลุยโลเปโตนะครับปะทะกับจางนะครับจางเปยเหมียน และคู่นี้คู่ที่2นะครับจะเป็นอาดัมนะครับสอเดชพันธ์นะครับปะทะกับ โทมะนะครับ คุโรดะนะ ตัวนี้นี่โหดมากนะครับแชมป์โลก K1 นะครับ และคู่สุดท้ายจะเป็นเอนโซนะครับกาซาลิวเอ้ยอ่านถูกหรือไม่นะครับก็ ผมอ่านตัวหนังสือมันเล็กนะครับ ปะทะกับจูลาอีหรืออือวะน่าจะเป็น E นะครับก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าผมอ่านในหนังสือตัวเล็กๆนะครับตัดคลิปในโทรศัพท์มาเริ่มวิเคราะห์ไปที่คู่นาบิลอานานะครับปะทะอิริยาสเอนนาฮาชิในคิกบ็อกซิ่งรุ่น แบนตัมเวทนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง หลักการวิเคราะห์ผมก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะพูดถึงระบบป้องกันตัวโดยรวมนะครับท่านผู้ชม นาบิลนะครับทนได้ทั้งนวมเล็กนะครับนวมใหญ่ไม่น่ามีปัญหานะอิริยัตเอนาฮาชิก็ยังไม่เคยโดนนะครับตัวนี้ก็วิ่งโคตรเร็วนะท่านผู้ชมดังนั้นนะครับสามารถวิเคราะห์โดยหลักการปกติได้นะครับวิเคราะห์เรื่องฝีมือเทียบกันแล้วนาบิลอานานมาต่อยคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกดังนั้นนะครับเรื่องฝีมือที่อิริยัตเอนาฮาชิเคยชนะซุปเปอร์เล็กด้วยนะครับ ต่อไปน้ำหนักของอาวุธนะครับหมัดนะครับหมัดอิริยัตเอนาฮาชิก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะครับนาบิลก็ นวมเล็กนี่หนักนะครับนวมใหญ่อาจจะเบาลงมานะครับดังนั้นน้ำมันให้ไปที่อิริยัตเอนาฮาชินะครับ เท้านะครับ เท้านี่ก็ให้นาบิลนะครับท่านผู้ชมเข่าก็นาบิลนะครับ ความทนทานนะครับผมก็ยังมองว่ายังเป็นนาบิลนะครับทนกระทั่งนวมเล็กได้นะครับนวมใหญ่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แบตเตอรี่นะครับอิริยัตเอนาฮาชินี่ก็เหนื่อยเร็วนะครับผมให้นาบิลอานานนะครับแบตเตอรี่ ดังนั้นนะครับคนที่จะชนะก็คือนะครับนาบิลอานาน อัตราชนะประมาณนะครับ60 ต่อ 40% นะครับ ต่อไปที่นาบิลอานานะครับคู่นี้ต่อไปวิเคราะห์ชาโดสิงห์มาวินนะครับปะทะกับหลิวเมิ่งยาในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับท่านผู้ชม วิเคราะห์โดยรวมนะระบบป้องกันตัวชาโดโคตรดีนะครับหลิวเมืองหยางก็โคตรดีนะครับ ดังนั้นวิเคราะห์ด้วยหลักการปกติได้นะครับหมัดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิฝีมือนะครับเทียบกันแล้วนะครับหลิวเมืองหยางก็คิกบ็อกซิ่งจ๋าๆนะครับ แต่ออกอาวุธโคตรน้อยนะครับ ส่วนชาโดก็สไตล์ของเขาคล้ายๆคิกบ็อกซิ่งอยู่แล้วก่อนนี่เขาไม่เคยแทงครับดังนั้นนะเทียบกันแล้วผมมองว่าชาโดอาจจะดูเหนือกว่านะครับ ต่อไปนะน้ำหนักของอาวุธหมัดนะครับ หมัดหลิวเมืองหยางก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ส่วนชาโดก็พอได้นะครับ ดังนั้นนะผมให้ไปที่หลิวเมืองหยางนะหมัด เท้านะให้ชาโดนะเข่า ชาโดไม่ค่อยใช้นะ หลิวเมืองหยางใช้นะเข่าให้หลิวเมืองหยางนะครับทนทานให้ชาโดนะแบตเตอรี่ก็ ให้ชาโดนะครับ คนที่ชนะในไฟต์นี้นะครับ ก็จะเป็นชาโดนะครับ60-40นะครับท่านผู้ชม ต่อไปจะเป็นคู่ที่ 10 นะครับ เมืองไทยพีเคแสนชัยนะครับปะทะกับแอนต้าคาเซมนะครับ ด้วยระบบป้องกันตัวนะครับ เมืองไทยนี่เข้าหลวมนะท่านผู้ชม อาจจะมีโดนได้นะครับ แต่เรื่องน้ำหนักของอาวุธก็พอๆได้นะครับ ถ้าวัดเรื่องถ้าโดนแล้วจะหล่นไหมผมมองว่าเนี่ยน่าจะมีความทนทานมารองรับในจุดนี้นะครับ เมืองไทยน่าจะทนได้นะครับ ดังนั้นนะวิเคราะห์ด้วยหลักการปกติได้นะครับ วิเคราะห์ไปที่เรื่องแรกนะฝีมือเทียบกันแล้วนะเมืองไทยกับแอนต้าคาเซมดูดีกว่านะครับ เรื่องฝีมือนะให้ไปที่แอนต้าคาเซมนะครับ น้ำหนักของอาวุธนะครับหมัดนะครับ ก็แอนต้าคาเซมนะครับ สปีดหมัดดีนะครับ เท้านะครับ ให้ไปที่เมืองไทยนะเห็นเยาะแยะเยาะแยะแบบนี้เตะหนักเอาเรื่องเลยนะท่านผู้ชม เข่านะก็ให้ไปที่เมืองไทยนะครับ ศอกก็ยังเป็นเมืองไทยนะครับ ความทนทานก็ยังเป็นเมืองไทยนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังเป็นเมืองไทยนะครับ ดังนั้นคนที่จะชนะในไฟต์นี้นะครับ เมืองไทย 70%นะครับแอนต้าคาเซม 30%นะครับฟันธงไปที่เมืองไทยนะครับ ต่อมาคู่เสกสรรอขวัญเมืองนะครับปะทะกับเสือแบล็คทอพาน 49 ในกติกามวยไทยนะครับ เรื่องระบบป้องกันตัวนะครับ ตัวนี้ผมก็มองว่าเสกสรรหลวมนะครับท่านผู้ชม ถึงเสือแบล็คจะโดนไม่ค่อยได้ก็จริงนะครับ แต่เสกสรรหลวมมากๆ ดังนั้นนะครับ ผมก็มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงนะครับ โดนอะไรก็เมาไปหมดแล้วนะครับเสกสรร ก็เลยให้ระบบป้องกันตัวไปที่เสือแบล็คนะครับ แต้มต่อไปแล้วนะครับ ก็ มองโดยรวมก็ฝีมือ เสือแบล็ค หมัดเสือแบล็คเท้าเสือแบล็คเข่าเสือแบล็ค ศอกให้เสกสรรนะความทนทานเสกสรรแบตเตอรี่ พอๆกันนะครับ ดังนั้นนะคนที่ชนะก็ให้ไปที่เสือแบล็คนะครับฟันธงนะประมาณ 60% นะครับเสกสรร 40% ต่อมานะครับอาเลซิโอบาลาเทสตาปะทะกับปตทอภิชาติฟาร์มนะครับ คู่นี้นะปตทเขาบอกว่าเขาจะ เปลี่ยนแบบ ระบบป้องกันตัวใหม่ เมื่อมาเจอกับอาริซิโอนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับคู่นี้ วิเคราะห์เรื่องระบบป้องกันตัวนะครับปตทก็หลวมชัดเจนนะครับ บลาติซ่าก็เป็นหมัดนักมวยที่หมัดหนักนะครับ แต่ปตทก็มีความทนทานนะครับ เพราะว่าไฟล่าสุดโดนแบบโดนยังไงก็ไม่ลงนะครับ ก็เลยเอาความทนทานนี้นะครับ มารองรับ ตัวที่เขาหลวมนะครับ ดังนั้นนะครับสามารถวิเคราะห์ตามหลักการปกติได้นะครับ แต่ถ้าปตทนะครับโดนไม่ได้นะครับ ผมก็จะฟันธงไปที่อีดิยัสเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ อาริซิโอเลยนะครับ เพราะว่าความทนทานก็ไม่มีรองรับ แถมยังมาหลวมยังไงก็โดนน็อกนะครับ แต่ตอนนี้เขามีความทนทานมารองรับนะครับ ฝีมือนะครับให้ไปที่อาริซิโอนะครับ หมัดนะครับให้อาริซิโอนะครับ เท้านะให้ปตทนะเขาปตท ศอก ไม่มีใครใช้นะครับให้พอๆกัน ความทนทาน ให้ไปที่ปตทนะครับ แบตเตอรี่พอๆกันนะครับ ดังนั้นนะครับคนที่ชนะก็คือปตทนะครับ5คะแนนต่อ4คะแนนนะครับอัตราชนะ55ต่อ45คู่นี้สามารถพลิกเกมกันได้นะครับ แต่ถ้าปตทเสริมเรื่องระบบป้องกันตัวมาก็มีโอกาสชนะนะครับ แต่ถ้ายังเป็นแบบเดิมนะก็อาจจะโดนน็อกนะครับ คู่นี้ไม่มั่นใจนะไม่แนะนำให้มาเล่นอะไรนะครับ ผมวิเคราะห์ก็ ไม่ค่อยมั่นใจนะ ต่อมานะครับคู่ยอดเหล็กเพชรนะครับปะทะกับป้อมเพชรนะครับไฟล่าสุดเขาก็เคยเจอกันแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนป้อมเพชรจะทนหมัดยอดเหล็กเพชรได้นะครับ ดังนั้นนะผมฟันธงไปที่ป้อมเพชรนะครับ ไม่ต้องวิเคราะห์อะไร ยืดเยื้อนะ เพราะว่าฝีมืออะไรเป็นต่อหมด ถ้าทนน้ำหนักหมัดได้ก็คือ ผ่านได้นะครับ และต่อมานะครับ 3A ไก่ย่าง5ดาวนะครับปะทะกับตุยลินทัสนะครับ พูดถึงระบบป้องกันตัวโดยรวมนะครับ 3A มีจังหวะหลวมนะครับ แถมไม่มีความทนทานด้วยนะครับ ตุยลินทัสเป็นมวยหมัดที่หนักมากนะครับ ดังนั้นนะครับ ยังไงผมฟันธงไปที่ตุยลินทัสนะครับ ถ้าโดนหมัดเดียวก็คือไปเลยนะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ในกรณีที่ คู่ต่อสู้ไม่มีความทนทานนะครับ แถมโดนหมัดไม่ได้นะครับ ก็เลยวิเคราะห์ให้ฟันธงแบบนี้นะไม่วิเคราะห์ยาวด้วย ส่วนคู่แสงอาทิตย์นะครับ ลูกทรายกองดินปะทะกับอาลีนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่วิเคราะห์ยาวนะครับ เพราะว่านักมวยไทยถ้าสู้หมัดต่างชาติได้ตัวอื่นก็ไม่ต้องห่วงนะครับให้ไปที่แสงอาทิตย์นะครับ ต่อมานะครับ คุณนะครับปะทะกับยูนิตตัวนี้ทุกคนก็เลือกตามความชอบได้เลยนะ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นคุณต่อยนะท่านผู้ชมหาคลิปดูไม่ได้ไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงนะเลือกเอาตามความชอบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหลุยโบเทสโตนะครับปะทะกับ จางเปยเหมียนนะครับ โอ้จางเปยเหมียนโคตรเก่งนะฝีมือผมให้จางเปยเหมียนนะครับหมัดจางเปยเหมียนนะครับเท้าจางเปยเหมียนเข่าจางเปยเหมียนนะครับ ความทนทานจางนะครับแบตเตอรี่ก็ พอๆกันนะครับ อัตราชนะนะครับจางเป่ยเหมียน 90% นะท่านผู้ชม ก็ฟันธงแล้วนะครับส่วนต่อมานะอดัมสอเดชพันธ์นะครับปะทะกับโทนะคุโรดะนะครับ คิกบ็อกซิ่งนะครับโอ้โหไปเจอกับแชมป์ K1 ตัวนี้ก็เพิ่งมาหมาดๆนะครับดังนั้นนะครับไม่วิเคราะห์ก็รู้นะครับโทมะ คุโรดะนะท่านผู้ชมฟันธงเพราะว่าอดัมเพิ่งมาต่อยคิกบ็อกซิ่งนะครับส่วนโทมะเขาเป็นถึงแชมป์โลก K1 นะครับ ก็น่าจะเป็นมวยคนละชั้นกันนะท่านผู้ชมตัวนี้ไม่ขอวิเคราะห์นะครับแต่ก็ฟันธงไปที่โทมะนะต่อไปนะครับเอนโซปะทะจุลาอินะครับคู่นี้วิเคราะห์ไม่ยากนะครับสไตล์การชกคล้ายๆกันจุลาอิหลากหลายกว่านะครับแถมอาวุธหนักกว่านะครับดังนั้นนะฟันธงที่จุลาอินะท่านผู้ชมก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงด้วยนะครับ สำหรับพี่คนนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับโดเนทมาอีก100 บาทนะครับขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชม ก็เจอกันคลิปต่อไป